วันนี้มาร่วมงาน
ครับผมวันนี้อย่าเรียกว่ามาร่วมงานเลยมาร่วมเกาะใบบุญเพราะว่าเขาบอกว่างานวันนี้รายได้ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะเขานำไปบริจาคให้ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยทั้งหมดเลยก็เลยแบบขอมาร่วมเกาะใบบุญหน่อยช่วงนี้ไหนๆก็ปีชงแล้ว
เออ
มาร่วมทำบุญสักหน่อยครับผม
เป็นไงคะปีชงของเราปีนี้ชงยังไงบ้าง
แฮ่
เออ
พูดชงให้เขาคำถามต่อไป <laughs> ก็อย่างล่าสุดก็หูกระจกรถ
เออ
หักไป
อืม
ข้างหนึ่ง
อืม
ถือว่าแก้ชง
เกิดจากอะไรยังไงคะความประมาทของเราไหมหรือว่าไงลูก
เกิดจาก รับผิดเองก็ได้ ประมาทคนเดียวครับผม
เออ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นครับผมเป็นการถอยรถที่เรามองแต่ซ้ายกับหลังไม่มองขวาครับ
อืม
แล้วก็ประกอบกับพื้นถนนที่เรียบเกินไปครับผมทำให้รถตกหลุมนิดหน่อย
เออเออ
ครับผมแล้วหูก็เลยไปเกี่ยวกับเสาหักเป็นที่เรียบร้อยครับ
อืมแต่เราไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นอะไรครับผมแต่รถหักหนักเลยครับ
อ่ะ อันนี้ถือเป็นชงแรงสุดหรือยัง
ความจริงมันก็มาเรื่อยๆถือว่าเป็นบทเรียนชีวิต
อืม
สนุกดีครับผม
อืมอืมแต่วันนี้ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญด้วยแล้วเนาะเดี๋ยวสิ่งดีๆตามมา
เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเถอะครับสาธุ
อ่าอ่ะแล้วถึงพูดถึงการมาร่วมงานกับ TV Thunder เป็นไงบ้างคะบ้านใหม่
ครับ ก็ความจริงเราก็มีร่วมงานกับ TV Thunder มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอย่างซีรีส์เรื่องจาก0ถึง10ครับผมก็ทีมงานก็เป็นกันเองครับผมก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้เป็นการย้ายที่ใหม่ที่แบบใหม่ไปเลยก็ยังแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันครับผม ครับผม
ก็มีซีรีส์อื่นๆบ้านนี้
ใช่ครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายนี่อยู่ครับผม
พูดได้พูดได้ถามแล้ว
เรื่องอะไรนะ
<laughs>
ครับผมตอนนี้ <laughs> ก็มีถ่ายเรื่อง Junk Mail จดหมายที่ไม่ถูกเปิดอยู่ครับก็ใกล้จบแล้วแล้วก็ใกล้จะ on air แล้วครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผม
พูดถึง character เรื่องนี้นิดนึงค่ะแปลกใหม่หรือว่าแตกต่างกับที่เคยได้รับมายังไงบ้าง
ก็ถามว่าแปลกใหม่ผมว่าแปลกใหม่ทุกครั้งที่เราได้สวมบทบาทใหม่ๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็มันน่าจะเป็นตัวละครที่ มีข้อมูลที่ต้องค้นคว้าทำการบ้านเยอะที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยครับเพราะว่าเขาเป็นนักจิตบำบัดด้วยเราก็ต้องรู้ข้อมูลรู้ที่จะบำบัดคนยังไงเข้าใจคนยังไงครับผมก็อยากให้รอติดตามครับผมรับรองสนุกแน่นอนไม่น่าเบื่อแน่นอนครับผม
เราไปค้นคว้ากับตัวละครนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ เปิดอินเทอร์เน็ตบ้างเพราะว่าเวลาเราอ่านบทเนี่ยมันจะมีหลายคำศัพท์มากเลยที่เราไม่เข้าใจ อินเทอร์เน็ตช่วยคุณได้ครับ Google ช่วยแล้วแบบไม่รู้ด้วยบางคำภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงก็อาศัยแบบภูมิผักหลักจำเอาถามคนนู้นถามคนนี้พี่อันนี้มันอ่านว่าอะไรสำเนียงผมไม่ได้มันจะได้แบบว่าพี่อะไรประมาณนี้ครับผม
พูดถึงการแสดงแล้วงานร้องเพลงก็มีเออ
พูดถึงงานแสดงแล้วงานร้องเพลงก็มีนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามหรือว่าไปร่วมชมกันนะครับผมคอนเสิร์ต Million Boy ครับ
เราเตรียมตัวกับคอนเสิร์ตยังไงอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเรามีการเตรียม
ก็เราเตรียมตัวคอนเสิร์ตก็คือความจริงเนี่ยเราคิดเพลงไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับตอนโชว์เพราะว่าความจริงโชว์มันจัดขึ้นปีที่แล้ว แล้วก็เจอสถานการณ์โควิดปุ๊บทำให้ต้องพับ3เพลงนั้นทิ้งไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเพลงใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเพลงใหม่มันมาเรื่อยๆจริงๆแล้วก็แบบแต่ละเพลงมันก็สนุกเราก็เลยแบบโอเค3เพลงนั้นเราก็ถือว่าเก็บไว้ฟังเล่นๆเพราะว่าเราเสียค่า rearrange เราทำทุกอย่างไปหมดแล้วไงแต่ว่าเราก็อยากให้แฟนคลับได้อะไรใหม่ๆได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเราก็เลยโอเคเปลี่ยนใหม่หมดเลย3เพลงครับผม
เราเลือกเองเลยไหมคะสามเพลงใหม่นี้
3เพลงโชว์เดี่ยวเลือกเองเลยครับผมแล้วก็จะมีโชว์รวมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยครับผมก็รอติดตามครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
จะได้เห็นการอะไรที่แฟนๆไม่เคยเห็นเรามาก่อนไหมในโชว์เดี่ยวของเรา
ไม่บอกบอกก็รู้ บอกก็กลายเป็นเคยเห็นแล้วสิ
อ่า อ่ะนอกจากเรื่องการแสดงเราเรื่องเพลงแล้วมีอะไรที่ซุ่มซ้อมฝึกซ้อมอะไรอยู่บ้างไหมคะ
เรื่องความรักครับผมโสดนะครับผม นะ
เออ อ่ะคราวก่อนเนาะเคยคุยกับเพิร์ทเรื่องฟุตบอล เราสองคนเออยังไงเขาขิงเรามานะ
ไม่ค่อยอยากคุยเลยเรื่องนี้ ก็เห็นเขาไปร่วมงานนี่
ใช่ใช่แล้วเขาขิงมาว่าเออกับตัวเองเนี่ยต้องเจอกันปุ๊บสักแมตช์
ผมฝากฝังโอมภวัตไปละ
เออ
ว่าแบบเฮ้ยเราแฟนผีเราอย่ายอมนะ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ดูหรือเปล่าเพราะบัตรเต็มแล้วป่ะ
อืม
ตอนนี้รู้สึกบัตรเต็มแล้วแล้วถ้าจะอาศัยหน้างานผมว่า น่าจะช้าไปเยอะอยู่
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆทีมงานนักข่าวอะไรพวกเนี้ยเขาจะแบบใจดีอะไรกับเราไหมเพื่อแบบซื้อบัตรให้เราไปสัมภาษณ์เราหน้างานอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่ะงั้น เอออ่ะคราวที่แล้วพี่เพิร์ธขิงเรามาแล้วเราจัดการเลยค่ะ นิดนึงถึงพี่เพิร์ธ ขิงกลับสิขิงกลับ
อายปากตัวเองมากเลย <laughs> ทีมเขาก็ลองแชมป์
เออ
ก็ฤดูกาลหน้าน้อง พี่20กว่าสมัยนะ
เออ
ตามไม่ทันก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับ
ขอบคุณลูกอินเสิร์ตหน่อย